สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ แอม นะหนึ่งสองสาม สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุก นะครับ ประจำในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ ขึ้น ห้าค่ำเดือนสามปีชวด ตามปฏิทินโหร นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันอาทิตย์บดี นะ วันนี้ก็ทำการมงคลได้ นะครับ เป็นวันที่ดีที่สุดด้วยนะ ของแฟนคลับของหมอฤทธิ์ ผ่าดาวทุกๆคน นะครับ และทั้งประเทศนะ ซึ่งจะลุ้นโชคลาภนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเลขนำโชคต่างๆอาจารย์ก็ได้บอกไปแล้ว นะครับ ในคลิปดูดวงชะตารายเดือนคุณก็ไปดูได้ นะ แล้วก็แยกต่างหากนะครับ เออคนเรามันจะถูกยังไงมันก็ถูกนะ ก็ขอให้คุณมีโชคมีลาภแล้วกัน นะ ถูก ลอตเตอรี่หนึ่ง อะไรนะ หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะ สามสิบล้าน เอาให้ตามสบายไปเลยนะครับ โอเคนะ อันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาพูดถึง ในเรื่องของความฝันนะ สำหรับผู้ที่ฝัน ในขึ้นห้าค่ำนะครับ ในดวงชะตาเนี่ย ฝันในขึ้นห้าค่ำ ของคุณในวันนี้เป็นความฝันที่เชื่อไม่ได้ แล้วก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากมายนะครับ มาถึงการใส่เสื้อผ้าชุดใหม่ นะ การสวมใส่เสื้อผ้าชุดใหม่ประจำในวันอาทิตย์ นี้นะครับ จะชนะศัตรู สาหัวใหม่ในวันอาทิตย์อายุยืน ตัดผมใหม่ในวันอาทิตย์อายุยืน ตัดเล็บวันอาทิตย์มีศัตรู ทาน้ำมันในวันอาทิตย์จะเสียโฉม นะครับไม่ต้องทาอะไรมากมายนะ โอเคนะครับอันนี้ เดี๋ยวจะมาพูดถึง ซี เอ็ม ซี ประจำวันกันต่อเลย ซี เอ็ม ซี วันนี้ได้ใบที่ห้าสิบสอง นะครับโชคชะตาของท่านในช่วงนี้ถ้าท่านมีความจริงใจ นะครับขับเคลื่อนไปข้างหน้าท่านจะรับการเชื่อถือเชื่อมั่นจากผู้อื่น นะมีโอกาสที่จะประสบผลความสำเร็จ สิ่งที่ท่านคาดหวังในช่วงนี้ถ้าท่านมีความซื่อสัตย์ นะครับท่านก็จะสมหวังสมความปรารถนาในเรื่องของความรักของท่านท่านจะต้องประกอบด้วยความจริงใจต่อกัน ก็มีโอกาสที่จะสมหวังในด้านของความรัก ธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้หากท่านวางแผนดีนะครับท่านจะรับผลประโยชน์และผลกำไรที่งามด้วยเช่นกัน ในเรื่องของการสมัครงานนะครับถ้าหากท่าน การสมัครงานท่านสมัครงานไปเนี่ยจะได้งานทำตามที่ต้องการนะในเรื่องของคะแนนสอบของท่านก็ถือว่าค่อนข้างดี นะหรือดีมากก็ได้ ในดวงชะตาของคุณ นะครับโอเคอันนี้เดี๋ยวจะมา ถึงปรากฏการณ์ผ่าดาว today กันอย่างรวดเร็วเลยนะ ไม่รู้จะมีเสียงหรือเปล่านะครับ เออทำไปก็ไม่รู้นะไม่เคยฟังของตัวเองนะเออทำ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 ลงบางทีก็มีเสียงสัญญาณรบกวนบ้างละอะไรบ้างนะ เออถ้าไม่มีคนมาบอกนะ งานมันเยอะนะ โอเคนะครับปรากฏการณ์ผ่าดาว today Day ในวันนี้บอกได้เลยว่าดวงดาวบน ท้องฟ้าไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย วันนี้ถือว่าดี นะครับเออถ้ามีปัญหาแสดงว่าเป็นที่มนุษย์อะนะโลภโกรธหลง นะครับเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นต้องใช้ธรรมะข่มใจดีที่สุด นะเออสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมเป็นมงคลในดวงชะตานะคิดดีทำดีพูดดีอย่าคิดชั่วเพียงเท่านั้นเอง นะครับเออคุณปลูกอะไรคุณก็ได้อย่างนั้น นะคุณพูดกับเขาดีเขาก็ดีกับคุณคุณพูดกับเขาไม่ดีเขาก็ไม่ดีกับคุณ นะเออคุณเหน็บแนมเขาก็เหน็บแนมกลับมันก็เป็นแบบนี้การกระทำเป็นเครื่องชี้กรรมของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน นะครับวันนี้ถ้าคุณพูดว่าคุณถูกลอตเตอรี่มีโชคลาภคุณก็จะเป็นอย่างนั้นนะตามที่คุณปรารถนา นะครับทำตัวให้ตนุเป็นลาภะเขาไว้จะดีในดวงชะตาของคุณ ดวงในวันนี้คุณมีโอกาสนะครับที่จะได้ ไปทำกิจกรรมร่วมกันนะเดินทางท่องเที่ยวนะครับเข้าวัดทำบุญไปเที่ยวนู่นนี่นั่นกับครอบครัว ก็ถือว่าดีในดวงชะตาของคุณ นะครับในเรื่องของการเงินเนี่ยถือว่าอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะครับเออคุณอาจจะเปลี่ยนบัญชีเปลี่ยนธนาคารย้ายบัญชีนู่นนี่นั่นนะครับฝากแบงค์นี้ก็มาเปิดแบงค์นั้น นะแต่รู้สึกว่าคุณจะรอคอยนะครับอะไรเกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูงอยู่ นะคุณคาดหวังอะไรกับเพื่อนฝูงอยู่หรือเปล่า นะครับให้เพื่อนไปติดต่อนู่นนี่นั่นอะไรไหม เออในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับบริวารนะครับในดวงชะตาเนี่ยเจ้าชะตาจะมีบริวารที่ช่วยเหลือในเรื่องของการงาน นะวันนี้ถือว่าดี นะครับประสบผลความสำเร็จบริวารช่วยเหลือคุณเต็มที่ นะครับในเรื่องของงานเนี่ยก็เตรียมรอรับโทรศัพท์ได้เลยตั้งแต่ช่วงเวลาหลังเที่ยงเป็นต้นไป นะครับก็จะมีเกณฑ์การเจรจาติดต่อในเรื่องของงานเข้ามานะแต่ในวันนี้ให้ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญารวมถึงในเรื่องของคดีความไปด้วย นะครับอุบัติเหตุต่างๆนะคนที่มีบุตรหลานหรือลูกที่ เล็กๆอยู่วันนี้อาจจะดื้อเป็นพิเศษ นะในดวงชะตานะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สีวันนี้ให้เว้นสีฟ้านะเลี่ยงสีฟ้าไปเลยนะครับไม่ดี สีที่ดีประจำวันก็จะมีสีแดงสีเขียวสีชมพูสีม่วงสีดำเป็นต้น สีที่ดีสุดๆเลยในวันนี้คือสีเขียวนะครับ เออสีเขียวดีสุดสีรองลงมาคือสีดำสีทองสำริดสีโกโก้ได้ นะอัญมณีคือหยกนะวันนี้คุณใส่หยกติดตัว นะกำไลหยกสร้อยหยกแหวนหยก นะออกเขียวๆเข้าไว้ดีในดวงชะตา ทิศที่เป็นมงคลก็มีทิศใต้ก็ทิศตะวันตกเฉียงเหนือเป็นทิศที่เป็นมงคลประจำในวันนี้ นะครับเพราะฉะนั้นในดวงวันนี้คนเกิดวันศุกร์ไม่ดีหรอก นะควรอยู่เฉยๆดีสุด นะครับเพราะฉะนั้นในคนเกิดวันศุกร์ชาวราศีตุลแล้วก็ชาวราศีพฤษภเนี่ยมีคนนินทาคุณในวันนี้ เออเพราะฉะนั้นถ้านินทาก็ เฉยๆเข้าไว้ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากมาย นะครับนินทาไปก็เท่านั้นเออนะ การเงินก็ต้องระมัดระวังนะครับให้มากระวังในเรื่องของหนี้สิน นะแล้วก็ อุบัติเหตุไปด้วยนะความรักวันนี้ก็ไม่ค่อยดีในดวงชะตาของคุณนะครับคนที่ดีสุดก็คือคนที่เกิดในวันพุธกลางวันไง คนเกิดในวันพุธวันพุธกลางวันกูดาวพุธเกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารการเจรจาเกี่ยวข้องกับสมองความคิดนะถือว่าคุณจะได้ผลประโยชน์จากการเจรจาติดต่อสื่อสาร นะครับทั้งในเรื่องของการพูดคุย เกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาต่างๆก็จะทำรายได้ เป็นไปในทิศทางที่ดี นะครับแถมยังนำโชคลาภมาให้กับเจ้าชะตานะเกิดความเป็นมงคลที่ดีเกิดขึ้นอีกต่างหากนะประสบผลความสำเร็จ ที่ดีในดวงชะตาของคุณเลย นะครับ โอเคนะนี่บอกไปแล้วต่อมามาถึงดูดวงชะตาตามลัคนาราศี กันอย่างรวดเร็วมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ชาวราศีเมษเนี่ยวันนี้ดวงคุณเนี่ยนะถือว่าคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีในดวงชะตาของคุณ นะครับเออคุณอาจจะเป็นคนที่บ้าอำนาจในวันนี้สักหน่อยนึงก็ได้ แต่ในเรื่องของการงานนะครับก็ถือว่ามีความมั่นคง มีความเป็นปึกแผ่นที่ดี นะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินไม่ค่อยดีนะดาวการเงินเสียก็มีเรื่องเสียเงิน นะครับต้องระมัดระวังไว้ด้วยแล้วมันอยู่ในภพสู่พระ นะไม่ค่อยที่จะ ดีสักเท่าไหร่นะความรักก็ไม่ค่อยดีด้วย นะครับเออในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมานะชาวลัคนาราศี พฤษภ ชาวราศีพฤษภดวงคุณในเรื่องของงานวันนี้ถือว่างานดีนะครับถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยมีคนคอยช่วยเหลือคุณ สบายอยู่แล้ว นะดาวประจำตัวคือพระศุกร์ก็อยู่ในภพมรณะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้คุณอาจจะมีเส้นลางสังหรณ์ นะครับดาวประจำตัวไม่ค่อยดีก็ต้องระวังอุบัติเหตุนะมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการเงินดาวพุธก็ตกอยู่ภพสู่พระ วันนี้คุณมีโอกาสที่จะมีโชคลาภและความสำเร็จนะ เออก็ขอให้คุณโชคดีแล้วกันนะ ก็คือคุณซื้อเลขอะไรก็ออกเลขนั้นนะในดวงชะตาออกรางวัลที่หนึ่งด้วยซ้ำนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุนชาวราศีเมถุนดวงคุณดาวประจำตัวอยู่ภพมรณะเออระวังลมพัดลมเพ คือดวงคุณไม่ เสี่ยงได้แต่เอาพอประมาณ นะครับในวันนี้ในดวงชะตาของคุณเนี่ยเลขของคุณก็จะมีศูนย์สาม นะดาวมฤตยูเป็นดาวแห่งการพลิกผันผันเปลี่ยนอย่างฉับพลัน นะครับเหมือนระเบิดปรมาณูนะใหญ่โต นะถ้าคุณไม่คาดฝันเรื่องลาภเนี่ยมันจะมาหาคุณแน่นอนแต่ถ้าคุณคาดหวังไม่มาแน่นะในโดยในเรื่องของโชคลาภนะครับ ในเรื่องของการเงินเนี่ยกระดุมพระของคุณก็ตกอยู่ภพสู่พระวันนี้การเงินก็มีผลกำไรเข้ามาบ้าง นะในเรื่องของการงานของคุณในวันนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยนิ่งนะครับไม่ค่อยเต็มที่สักเท่าไหร่ โอเคต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎ ชาวราศีกรกฎดวงคุณในวันนี้ในเรื่องของงานเนี่ยอังคาร ถือว่ามีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะครับจะมีวาสนาที่ดี ในเรื่องของงานนะการเงินดาวพระอาทิตย์นะครับก็ยังเล็งลัคนาอยู่นะก็ถือว่าได้เงินได้ทอง ในดวงชะตาของคุณ นะครับวันนี้คุณอาจจะต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณนิดนึงจะประสบผลความสำเร็จ นะครับคือดวงคุณเนี่ยแหม คนรักคู่ครองเนี่ยก็จะนำสิ่งที่ดีมาให้กับคุณนะความมั่นคงรวมถึงในเรื่องของโชคลาภ นะประสบผลความสำเร็จดีนะครับแต่ความรักของคุณอาจจะไม่ค่อยดีเต็มที่นัก นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี เลขเลขของคุณเลขแปดนะ เออกรกฎเลขแปด นะครับจำไว้เลยราหูอยู่ภพลาภะไม่ว่าราศีไหนก็แล้วแต่เนี่ยมักจะมีโอกาสในเรื่องของโชคลาภ นะถูกลอตเตอรี่นู่นนี่นั่นนะครับเว้นแต่ราหูคุณเป็นกาลีเพราะฉะนั้นมันก็เสียกับเสียอย่างเดียวในดวงชะตาแต่มันก็มีโอกาสจะได้ด้วยเช่นกันนะ ต่อมาชาวราศีสิงห์ ดูที่เป็นสิงห์อยู่ที่ไหนสิงห์อยู่ที่ได้ภพ อลิเออ แหมสิงห์ ก็คงมีประสบการณ์พอตัวแล้วนะเออในดวงชะตาของคุณ นะครับในช่วงนี้ดาวพระจันทร์ก็เล็งลัคนานะนะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม นะครับเสน่ห์ในดวงชะตาแต่ดาวประจำตัวก็เป็นอริออกจะออกแนวกวนๆนิดนึง ขับรถขับราบนท้องถนนก็ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุ นะครับในเรื่องของการเงินเนี่ยพุธก็เป็นอริเก็บเงินไม่อยู่ นะครับการติดต่อเจรจาต่างๆก็มักมีอุปสรรค นะเออพอจะ ติดต่อเรื่องเงินเรื่องทองแบตหมดงี้ มันมีมันต้องมีอุปสรรคอะไรสักอย่างอ่ะนั่นในดวงของคุณ นะครับ ในเรื่องของงานเนี่ยวันนี้ไม่ค่อยดีนะนะครับจะทะเลาะกับเด็กด้วยนะเออบริบริวารก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับ ในเรื่องของโชคลาภของคุณมีไหมนะ ไม่ค่อยมีอะนะเออทำใจไว้นิดนึง แต่ถ้าคุณได้ก็ถือว่าเป็นโชคแล้วกันสาธุขอให้คุณได้ <laughs> ต่อมาชาวราศีกัน ราศีกันเนี่ยดวงคุณดาวประจำตัวอยู่ภพปุตตะ นะหมายถึงตัวเองชอบหาสิ่งที่ดีๆใหม่ๆให้กับตัวเองไม่ว่าจะเป็นสินค้าผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆนะความคิดความอ่านนู่นนี่นั่นวันนี้คุณก็จะเป็นคนที่รักความยุติธรรมดี ในดวงชะตา นะครับระวังปัญหาเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องนิดนึง นะในเรื่องของ อ่างานการเงิน นะครับมีเรื่องเสียเงินเสียทองไม่ค่อยดีนะ ต่อมา ชาวราศี ตุลราศีตุลวันนี้นะครับ ดวงคุณเนี่ยดาวประจำตัวอยู่ภพสัตชะนะก็เพื่อนเยอะสังคมจัด แต่วันนี้ราศีตุลดวงคุณไม่ค่อยดีอ่ะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ระวังชื่อเสียงอาจจะด่างพร้อยไปบ้างในดวงชะตาของคุณ นะครับเนื่องด้วยเหตุผลที่ว่าดาว พระศุกร์เป็นกาลีในดวงชะตา มันจะทำให้สิ่งที่ดีนั้นนะมันมีมีอุปสรรคมีปัญหา นะแต่ก็แค่วันเดียวเท่านั้นเอง นะครับเออช่างมันไปคิดอะไรมากมาย นะนอนหลับสบายมีความสุขไว้ดีที่สุดในเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับก็ถือว่าดีนะทำธุรกรรมก็จะผ่านประสบผลความสำเร็จในดวงชะตาของคุณ นะเออดวงคุณเนี่ย ก็ถือว่ามีเสน่ห์นะครับชาวราศีตุลคุณมีดาวมฤตยูกับดาวอังคารเล็งลัคนาดาวสองดวงเนี้ย นะเออไม่มีตำราไหนเขียนไว้นะอาจารย์ก็บอกให้มีสองคนที่กำลังเล็งคุณอยู่ นะครับคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่หัวดื้อหัวรั้นคิดทำสิ่งใดก็ทำสิ่งนั้นสุดคนหนึ่งเป็นคนที่พูดจาตรงขวานผ่าซาก ฝึกเป็นคนที่เก่งฉลาด นะขยันในการทำงาน ด้วยเช่นกัน นะครับเพราะฉะนั้นคุณดูสิมีไหมสองคนใคร นะผีหรือคน <laughs> นะแต่คู่คุณมักจะดุดุเป็นพิเศษอะนะเออดาวดาวคู่เป็นเดชในดวงชะตามักจะดุนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิกราศีพิจิกดาวเป็นตัวคุณอยู่ในภพอาลีมักมีปัญหาอุปสรรคมักเป็นคนกวนๆต้องระมัดระวังนิดนึงขับรถขับลาบนท้องถนนก็อย่าประมาท นะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ยวันนี้ในเรื่องของคดีความก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะเอออย่าไปเฉี่ยวชนนะที่ไหน ในเรื่องของการเงินมีเรื่องเสียเงินเสียทอง นะครับในดวงชะตาต้องระวังไว้ด้วยนะ ต้องขยันขันแข็งในการหาเงินถึงจะดีนะครับงานก็ยังพอไปได้อยู่นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี ธนูชาวราศีธนูวันนี้ดวงคุณไม่ค่อยดีนะเออระวังอุบัติเหตุอย่างน้อยๆมีบาดกระดาษบาด นะครับหรือใช้ไปเนี่ยสินค้าผลิตภัณฑ์มีเกณฑ์การแพ้นู่นนี่นั่น นะผื่นคันจานยังแพ้เลยแพ้เครื่องสำอางเลย เออย้ายทาไม่ขาวยิ่งขึ้น อะไรก็ไม่รู้ <laughs> คนมันหน้าตาดีอย่างเงี้ยนะ <laughs> ชมตัวเอง <laughs> นี่ด้วยในเรื่องของ มีโชคไหมมี เออสีอยู่พบกันเงินคุณก็มีโอกาสที่มีโชคลาภนะ ขอให้คุณโชคดีแล้วกัน ต่อมาชาวลัคนาราศี มังกรมังกรวันนี้เงินเข้าโอ้ย ดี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  เออไม่มีปัญหาหรอก นะยังได้อย่างไม่คาดฝันนะ ไม่คาดฝันนะในดวงชะตาของคุณ ต่อมานะครับ ชาวราศีกุมเนี่ย ราศีกุมวันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะเออธรรมดาธรรมดาก็พอนิดๆหน่อยๆ นะครับหรือถ้าคุณไปรู้อะไรมาเด็ดๆเนี่ย โดยเฉพาะในความฝันของแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นให้คุณ เสี่ยงโชคเลขที่คุณฝันได้เลย นะครับมีโอกาสที่จะถูกสูงด้วยเช่นกันนะ ต่อมาชาวราศีมีน ชาวราศีมีนดวงของคุณเนี่ยนะวันนี้ระวังนิดนึงปุตตะอาจจะมีอุปสรรคมีเรื่องเสียหายนะครับการเงินคุณทำธุรกรรมก็ผ่านดีในดวงชะตา มีเครดิต นะครับคุณก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภนะชาวราศีมีนตนุเป็นลาภะคุณคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองคุณคิดถูกรางวัลที่หนึ่งก็จะถูกรางวัลที่หนึ่งในวันนี้ นะครับก็อยู่คุณอยู่ที่คุณคิดอะนะเป็นธรรมดานะครับ โอเค แต่ให้ระวังในเรื่องของงานเพียงเท่านั้นเองนะ อันนี้ครบแล้วทั้งสิบสองราศีนะครับ เดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ดูให้เพิ่มเติมนะ ว่าดวงชะตาของแต่ละคนในวันนี้ จะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ คนที่เลือกใบที่หนึ่งนะครับ ชึบ ใบที่สอง เอาใบนี้ก่อนชึบ สาม โอเคนะ ให้เวลาสิบวินะครับเริ่ม อาจจะมากกว่านี้นะเจียจุ้ยก่อนนะเจียจุ้ย นะช่วงนี้ก็ new normal ใช่ไหม new normal normal อะไรนะ แต่ละคนก็ออกจากบ้านน้อยลงนะ <laughs> แล้วหลังสงกรานต์ หลังสงกรานต์นี่ออกมาโอ้โหคนไทยทำไมมันขาววอกขนาดนี้เออพอออกจากออกจากบ้านได้นะแหมไม่ได้โดนแดดเลยแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยู่มีหน้าตรงหน้าต่าง มีชาแล้วก็ออกไปตากแดดซะบ้าง นะไม่ใช่ว่าหลบโควิดหลบไปหลบมาโรคอื่นกำเริบขึ้นมาอีกโอ้โหไปกันใหญ่เลยทีนี้ นะ โอเคนะครับ คราวนี้นะมาถึงคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งกันเลยนะ วันนี้คุณได้พบ ราชาถือถ้วยนะครับ แหมเพราะฉะนั้นวันนี้คุณก็มีเป็นเป็นพระราชาแสดงว่าคนที่ถูก คุณก็มีโอกาสถูกลอตเตอรี่นะคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่ง นะครับในเรื่องของการงานเนี่ยเหมาะกับงานที่ทำเป็นนายหน้าครูบาอาจารย์เป็นแพทย์นะครับหรือเกี่ยวข้องกับร้านอาหารการกินก็ได้ในเรื่องของการเงินเนี่ยคุณจะต้องวางแผนในเรื่องของการใช้จ่ายก่อนถึงจะดีนะครับ ในเรื่องของความรักถ้าโสดอยู่ก็มีโอกาสในเรื่องของความรักนะ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่สองวันนี้คุณได้ฟัก หนึ่งไม้เท้าเพราะฉะนั้นดวงคุณก็มีโอกาสเหมือนกัน นะครับในเรื่องของงานเงินความรัก มันเหมือนกับเป็นการหยิบยกขึ้นวันนี้คนที่เลือกไพ่ใบนี้คุณจะได้เลือกรับการเริ่มต้นหรือได้รับการหยิบยกอะไรสักอย่างขึ้นมาแน่นอนในวันนี้ในดวงชะตาของคุณ นะครับการสมัครงานก็ได้งานประสบผลความสำเร็จในเรื่องของการเงินก็ไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆในเรื่องของความรักก็มีโอกาสได้เริ่มต้นรักครั้งใหม่นะครับ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่สองใบที่สามวันนี้คุณได้ฟัก เจ็ดดาบ นะเพราะฉะนั้นในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับ ถือว่าถ้าคุณทำงานเกี่ยวข้องกับธุรกิจ ออกแนวการผิดกฎหมายหรือ หลีกเลี่ยงภาษีหรือลักลอบลักลอบทำทุกชนิดเนี่ยนะเออก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะทำอะไรโดยความไม่ประมาท นะครับในเรื่องของการเงินให้ระวังการถูกขโมยเงินนะหรืออาจจะมีคนมาขอหยิบยืมเงินคุณในวันนี้สุดท้ายก็จะไม่ได้คืนนะครับในเรื่องของความรักก็ให้ระวัดระมัดระวังในเรื่องของรักซ้อน รักสามเศร้า นะเออบางคนก็อาจจะได้เสียกันก่อนแต่งงานด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยควรเข้าตามตอกออกตามประตู นะ <laughs> โอเคนะ วันนี้ก็ถือเป็นวันที่ดีนะก็ขอให้แฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวทุกคนถูกลอตเตอรี่กันทุกๆคนทั่วหน้าเลยนะเออถูกถูกมาก็มา ดูดวงกับอาจารย์อาจารย์สักหน่อยก็ได้นะ <laughs> ช่วงนี้รอคิวหน่อยนึงเออคิวเยอะเหมือนกันนะ ช่วงนี้มีแต่อะไรก็ไม่รู้นะสามร้อยสามร้อย สามร้อยสามร้อยโอ้โหเศรษฐกิจ ก่อนนานๆกันไปนะเออก็ถือว่าช่วยๆเหลือกัน นะครับเออแต่ที่จริงอาจารย์ดูห้าร้อยนะแต่สามร้อยก็โอเคในช่วงนี้ นะ นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ